ที่เขาภาคภูมิใจก็คือว่า
ไล ฟ์อีกนะ
แม้ว่าจะเป็นอย่างนี้แต่สุดท้าย
เอาไปตั้งที่เดิมให้เห็นปู่ชัด
เขา ไม่ทิ้งพระเจ้าไม่ทิ้งพระเยโฮวาห์
ๆ จับกล้อง
เพราะฉะนั้น โดยเชื้อสายของเขาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
กล้อง
เขาไม่ได้เป็นทาสใคร นี่คือความหมายที่พวกเขาภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจ แต่ พระเยซูได้ตรัสกับเขาว่า
ตรงนี้
เราบอกความจริงกับท่านว่า
ได้แล้ว
ทุกคนที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาป
ให้เห็นปู่ชัดๆนะ
พระเยซูไม่ได้พูดถึงการเป็นทาส ในเรือนเบี้ยหรือทาสอะไรก็แล้วแต่ทาสซื้อขายอะไรก็แล้วแต่
ถูก
แต่พระองค์กำลังพูดถึงการเป็นทาสของบาป
ต้อง
อันนี้เป็นเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญที่พระเยซูต้องการที่จะสื่อ
โพสต์ลงไปอายเขาแย่ ไม่ไป
ให้พวกเขาทั้งหลายได้รู้นะครับ
วางใหญ่เลยไม่ได้มอง
ผู้ ใดก็ตามที่ทำบาปก็เป็นทาสของบาป ในคำจำกัดความของบาปนะครับ บาปคืออะไรครับ คือการผิดเป้าหมาย คือการฝ่าฝืนบทบัญญัติหรือขัดคำสั่ง ขัดคำสั่งของ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งของรัฐบาล คำสั่งของเจ้านายก็ตาม
ชีวิตของพระเจ้าไม่ได้มีแขกมา
ก็ทำบาปเหมือนกัน แล้วก็ การดำเนินชีวิตที่ไม่บริสุทธิ์
เป็นประธาน
ก็ ถือว่า เป็นบาป เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราดูคำจำกัดความทั้งหมดนี้ เราทุกคน
ถ่ายไม่เห็น
มนุษย์ทุกคน
แต่ว่าพอ
ไม่อาจที่จะปฏิเสธ
มีแขก แขกมาแย่
การเป็นคนบาปได้ ไม่อาจปฏิเสธการเป็นคนบาปได้ และพระเยซูก็ได้พูดต่อนะครับ ในข้อที่ 35 บอกว่าทาสอยู่ในบ้านเพียงชั่วคราว
ไม่อยากเชื่อเลยอะไรวะ
บุตรต่างหากที่อยู่ ตลอดไป บุตรต่างหากที่อยู่ตลอดไป ในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 4 ข้อ 21 ถึง 31 ครับ ผมจะอ่านจากข้อที่ 28 จนถึงข้อที่ 31 ให้ฟัง พี่น้องทั้งหลาย เราเป็นบุตรแห่งพระสัญญาเช่นเดียวกับอิสอัค
กดไลค์ให้ 200
แต่ในครั้งนั้น ผู้ที่เกิดตามปกติ ได้ข่มเหงผู้ที่เกิดตามพระวิญญาณอย่างไร ปัจจุบัน ก็เหมือนกันอย่างนั้น แต่พระคัมภีร์ว่าอย่างไรก็ว่า จงไล่หญิงทาสกับบุตรชายของนางไปเสีย เพราะว่าบุตรของหญิงทาสจะรับมรดกร่วมกับบุตรของหญิงที่เป็นไทไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย เราไม่ใช่บุตรของหญิงทาส แต่เป็นบุตรของหญิงที่เป็นไท เราจำเรื่อง ของ อิสอัคกับอิสมาเอลได้ใช่ไหมครับ อิสมาเอลนี้ เกิดจากนางฮากา